เล่นเกม chicken gun นะครับ คนเล็กอะ ทุบค้อนทุบค้อน ตรงนี้โดนไหม้ไหมเนี่ยไม่ไหม้ใช่ไหม เฮ้ยอะไรอะ Siren Head ตกลงมา Siren Head ตกลงมาแต่บ้านตรงนี้ทำไมอะ ทำไมอะมันไม่มีบ้านร้างเช่านี่ นี่ แล้วก็ไปด้านล่างดีกว่ามีผีเปล่า ถ้ามีผีโดนนะ อะไรชักโครกเหรอ นั่ง อะไรอ่ะ การนั่งชักโครก โคก พอเวลา อึ พอเวลาอึเดี๋ยวนะ เนี่ยนะแล้วมันแล้วเวลาอึขับรถได้ไหมเนี่ย อึก็ขับรถได้เอ้ยชนเราทำไม ไม่ได้เราน่าจะมาล่าท้าผี ผีหน่อย มันมีจริงไหม โอ้ ตายแล้ว แล้วเราจะมาสร้างบ้าน นอนค้างคืนที่นี่ ตรงนี้เป็นห้องน้ำดิ สร้างห้องน้ำ ชักโครก นี่ ชักโครก เอ้า เดี๋ยวชักโครกใหม่ นี่ไง เอา ชักโครกลอย สร้างตรงนี้ดีกว่า สร้างตรงนี้ดีกว่านะ แล้วก็กระดาษทิชชู่ ใหญ่อะทิชชู่ใหญ่ เดี๋ยวเรา โอเค วางไว้ตรงนี้แหละ ใหญ่ๆ มันเริ่มเทิ่มอยู่ตรงนี้เนี่ย เนี่ยแหละ สมุดใคร โยนทิ้งนู่น ไม่ใช่มาวาง วางเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนเราเป็นแมวหรือเว้ย เว้ย ขอโทษนะ มีคำหยาบ โอ้ บ้านนี้เมื่อก่อนรวยนะเนี่ย เฮ้ย ผีเปล่า อะไรอะ จับมันเข้ากรงเลย เลย เลยครับ ฝนตกเลยครับ ครับ นี่แน่ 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 อุ้ย เพื่อนเราเหรอ โอเคนะครับ ขอตัวไปแข่งกับเพื่อนก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ